สวัสดีครับหนุ่มอีสานไลฟ์สไตล์ คลิปนี้ก็จะพามาเดินชมสวนมันนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ ด้านหลังผม ครับ สวนที่อยู่ด้านหน้าก็ปลูกได้ประมาณ 2 เดือนแล้วครับ ปลูกปลายเมษา พอดีฝนมาซอย เขียวงามอยู่ครับ ลงปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่งครับ เดินชมกันเลยครับ ขึ้นสม่ำเสมอกันดีครับ ตายบ่หลาย ส่วนด้านนี้ ที่ว่างๆนี่ก็ไถพรวนตรงนี้จะเฮ็ดแปลงผักครับ ตรงนี้บ่ได้ลงมันจะเฮ็ดแปลงผัก ด้านหนึ่งเดี๋ยวผมพาเดินไป ปลูกพร้อมกันคือกันครับ ส่วนป่านี่จะปลูกก่อน ป่าที่อยู่ด้านหน้านี่จะปลูกก่อนฝั่งนี้อยู่ครับ ประมาณครึ่งเดือน หญ้าก็หลายคือกันครับ บ่ทันได้ไถกลบหญ้าอยู่ ใช้รถไถน้อยไถกลบหญ้าเอาครับ บ่ได้ฉีดยาครับป่านี่ ส่วนที่ว่างๆไว้นี่คือปลูกแล้วเทื่อนึง ปลูกแล้วที่นี่ฝนบ่มา มันก็เลยตาย มันขึ้นบ่งาม มันตายซะส่วนหลาย ก็เลยว่าจะไถ ไถแล้วรอปลูกใหม่ครับ ส่วนนี้จะรอปลูกใหม่ เลยเป็นปลูกสองรอบครับ ป่านี่ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสระน้ำ น้ำที่เราใส่รดผัก สวนมัน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้ที่บ่ทันกู้เด้อครับ กู้บ่ทันเบิดอยู่ ส่วนที่กู้บ่ทันเบิดจะอยู่ด้านสระน้ำ เดินไปนำกันเลยครับ ตรงนี้ก็น่าจะประมาณอีกจัก 2-3 มื้อครับ จะทำการปลูก ถ้าฝนบ่มาอีกก็น่าจะได้ปลูกอยู่ เพราะว่าตอนนี้รถไถเข้าบ่ได้ ดินมันหล่มมากเลย มันก็ 2 เดือนนี่ก็ประมาณเอวผมนะครับ ก็งามอยู่นะ สระน้ำ มาถึงสระน้ำแล้วนะครับ ด้านหน้าคือเป็นสระน้ำ แต่น้ำบ่ลึกปานใด แห้งแล้ว รอลอกใหม่ครับ มันต้องได้ลอกใหม่ ป่าที่พาเดินชมเมื่อกี้ ยาวขึ้นไปเทิงครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งส่วนที่บ่ทันกู้ ก็รอให้ฝนเซาจักหน่อยนี่ล่ะครับ ประมาณ บ่น่าจะเกินอาทิตย์ 2 อาทิตย์ แต่มันขึ้นบ่งามปานใดครับ มันน้ำฝนบ่มาซอยช่วงนี้ นี่ครับ ป่านี่ เห็นบ่ครับ ป่านี่ อีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ ก็จะกู้ ครับ มองเห็นนะ ย้อนแสงแล้ว มันขาดน้ำ มันก็เลยบ่ค่อยงามปานใดครับ มาด้านบนก็จะเป็นแปลงตะไคร้ ตะไคร้ก็เอาหญ้าบ่ทันแล้ว ทั้งตะไคร้ทั้งหญ้าครับ แม่นเบิดเลย แม่นเบิดเลย ทั้งตะไคร้ทั้งหญ้า พู้น ยาวขึ้นไปเทิงเลยครับตะไคร้ อันนี้ก็เอาหญ้าบ่ทันแล้วคือกัน ต้นตะไคร้ส่วนนี้ ส่วนด้านนั้นจะเป็นผักกาดหอม ผักสลัด ตะไคร้ ผักกาดหอม อันนี้สัปดาห์หน้าครับ ก็จะหลกส่งทางโลตัส เพราะว่าแจ้งออเดอร์เพิ่นไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งมันอีกฝั่งหนึ่งครับ ที่จะกู้คือกันครับ ฝั่งนี้จะงามเลยจักหน่อย ฝั่งนี้น่าจะได้อยู่ครับ ได้กว่าฝั่งเมื่อกี้อยู่ เดี๋ยวผมให้เบิ่งหัว จะเห็นหัวมันบ่ ครับ หัวมัน เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง เห็นบ่ แม่นเบิดเลยครับ ฝนใส่มาละลายออกหมดแล้ว หัวใหญ่เติบครับ ลำต้นมัน ลำต้นงาม ตรงนี้มันใกล้แปลงผัก มันก็เลยจะงามจักหน่อย สูง ลำต้น ท่วมหัวเลยครับ เดี๋ยวมื้อก่นมันเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกอยู่ครับ หัวเริ่มโผล่แล้ว ฝนตกใส่ เบิ่งหัวมันพี่น้อง ครับ
มาแต่บ้านแล้ว มาของกันไปนอนแคมป์ มาแต่บ้านเป็น ที่บ้านเป็นคืน
มืดมิด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปพาชมสวนมันก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ส่วนสำหรับคลิปหน้าสิมีหยังให้เบิ่ง ให้พาเบิ่ง เดี๋ยวรอติดตามกันครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ผมหน่อยด้วยครับ ขอบคุณครับ